โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ นี่ครับผมอยู่กับช่อง Dragon B2 Excel กันนะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมให้ทุกท่านรู้กันนะครับผมว่า มีแพ็คไหนเข้ามาบ้างนะครับผมก็ มีแพ็คที่เล่นแล้วอาจจะได้เหรียญมาเปิดแพ็ค อย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมก็ แค่ผมก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Dragon B2 Excel กันด้วยนะครับผมมันใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีจริงๆนะครับผม ก็คลิปนี้ผมอาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แค่ผมก็แพ็คที่เข้ามาผมก็ขอไปดูที่ดีแมทก่อนเลยนะครับผมว่า มีอะไรเข้ามาอีเวนต์นะผมก็มีนี่เลยนะครับผม อิตาเลียนลีกหรือว่าลีกอิตาลีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Worldwide Cup 50 เหรียญเหมือนเดิมนะครับผม ก็เล่นเพียง 3 ประตูก็จะได้เหรียญแล้วนะครับผม ส่วน อีเวนต์นี้ผมก็จะได้เป็น Worldwide Cup Pack Player of the Week นั่นเองครับผมเปิดฟรี 1 ครั้ง เท่ากับแพ็ค Player of the Week เราจะเปิดได้ 4 ครั้งกันนะครับผมใช้เหรียญ 3 ครั้งแล้วก็ ของฟรีอีก 1 ครั้งนะครับผม eFootball League ก็ไม่มีอะไรมากผมก็เหมือนเดิม Friend Match ก็เหมือนเดิม Quick Match ก็เหมือนเดิมนะครับผม ต่อมาได้ผม เราไปดูที่ ไอ้นี่กันก่อนเลย eFootball Point มีอะไรเข้ามามั้ง Player นะผมก็เหมือนเดิมนะผมเป็น Posco เอลแบร์ นาบาโตะ แล้วก็ 5 คนเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนของไอเทมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผม mission เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง มี AC มิลาน อินเตอร์มิลาน คลับอเมริกา โยฮันคัพ คานาวาโรเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนมากผม แล้วก็ เอ็กต้าก็เหมือนเดิมช่วงชุดก็ยังเหมือนเดิมครับผม ต่อมาผมก็จะเป็นนี่ครับผม แพ็คที่เริ่มเข้ามาผมก็นี่เลยครับผมเป็น Epic ครับผม ภาคนี้เขาเรียกเป็น Epic แต่ภาคเก่าเรียกเป็นไอคอนนะครับผม แพ็คที่เพิ่มเข้ามาเป็นไอคอนอินเตอร์มิลานนะครับผม Worldwide Cup แล้วก็ที่เหลือเดิมผมเป็นเรอัลโซเซดัด Player Transfer Market ลีกเม็กซิโก แล้วก็เจลีกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผู้เล่นก่อน ที่เข้ามาไปในสัปดาห์นี้ก็มีทั้งหมด 11 คนนะผมคนแรกนำมาเลย เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะครับผมแม่ อันนี้เป็นการ์ดของที่กดแฮตทริกใส่คริสตัลพาเลซนะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ตัวต่อมาเป็นโอเดกาดเปดี้หลุยส์ อัลเบโต โรเบโต ฟิร์มิโน ตัวนี้ของเลเวอร์คูเซ่นไม่รู้ชื่ออะไรนะ คีฟริมปอง อ่านชื่อไม่ถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะผม อันนี้เป็นกองหน้าของเซลติกนี่นะดาโลก็มาด้วย แล้วก็อีก 3 ตัวนะครับผม ส่วนไอคอนอินเตอร์นี่ 3 ตัวเด่นๆก็จะมีนี่เลยครับผม คนแรกผมนำมาโดย โรธามาเทอุสนะครับผม คนต่อมานำมาโดย เวกนี่สไนเดอร์นะครับผม ก็คนสุดท้ายปิดท้ายโดย อีกหนึ่งตำนานของอินเตอร์มิลานนั่นคือดานิเอล เบิร์กแคมป์นะครับผม เป็นร่างวัยละอ่อนอายุ 24 ปีนะครับผม บอกเลยว่าแพ็คนี้ใครไม่เปิดนี่พลาดมากนะครับผม ผมยังต้องเปิดนะ แต่ยังไม่มีเหรียญนะครับผม โอเคผมก็ประมาณนี้ผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง Dragon B2 Excel กันด้วยนะครับผม เพราะว่าคลิปของผมก็จะ ทำไปเรื่อยๆผมอาจจะไม่ได้ทำลงทุกวันนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ประมาณนี้ครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ครับผมก็มีประมาณเท่านี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย